การบุกโจมตีของฉูเป่ยเจี๋ยยังคงดำเนินไปอย่างหนักหน่วงกองทัพแคว้นจิ้นรุกคืบอย่างไม่หยุดยั้งดันให้แคว้นเหลียงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวทุกวันกลายเป็นเหมือนกับการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดทุกหมู่บ้านและป้อมปราการที่แคว้นเหลียงเคยเชื่อมั่นในการป้องกันกลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีอย่างต่อเนื่องการตั้งรับของทหารเริ่มเหนื่อยล้าและขาดแคลนเสบียงสภาพความเป็นอยู่ของพลเมืองในแคว้นเริ่มแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่กองทัพแคว้นเหลียงต้องเผชิญกับแรงกดดันจากภายนอก ความหวาดกลัวภายในก็เริ่มแพร่กระจายความไม่แน่นอนในเรื่องอนาคตของแคว้นทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับผู้นำของตนเองความสับสนและการขาดความเป็นเอกภาพทำให้การตัดสินใจต่างๆถูกทำด้วยความรีบร้อนและไม่สามารถคาดการผลลัพธ์ได้การต่อสู้ในสนามรบกลายเป็นการต่อสู้กับเวลาและความยากลำบากในการเอาตัวรอดทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาทีกลายเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแคว้นเหลียงโดยไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะจบลงที่ใดแม้หยางเฟิงจะพยายามควบคุมอารมณ์และไม่ให้ความเครียดจากสงครามแสดงออกมาแต่ความกดดันจากสถานการณ์ที่ หนักไม่แน่นอนและการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากชูอ๋องกลับยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับนางความวิตกกังวลและความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามาทุกขณะในขณะที่สามีนางต้องรับมือกับการวางแผนทั้งในด้านการทหารและการเมืองที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงสูงทุกการตัดสินใจในช่วงเวลานี้มีผลกระทบต่อความอยู่รอดของแคว้นเหลียงและชีวิตของผู้คนในแผ่นดินที่มีความหวังเริ่มจะริบหรี่และสถานการณ์ยิ่งยากลำบากขึ้นทุกทีความเครียดในจิตใจของหยางเฟิงทวีคูณขึ้นเมื่อทุกย่างก้าวที่ตัดสินใจอาจนำพาแคว้นเหลียงไปสู่ความพินาศหรือสร้างเส้นทางสู่การอยู่รอด ในที่สุดนางเรียกคนรับใช้เข้ามาถามไถ่สถานการณ์ในกองทัพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคนรับใช้โค้งคำนับก่อนรายงานด้วยน้ำเสียงร้อนรนบัดนี้ กองทัพของชูเป่ยเจี๋ยได้เคลื่อนทัพเร็วกว่าที่คาดการไว้อีกทั้งด่านอวินฉางยังโล่งตลอดทางไม่มีสิ่งใดขัดขวางการเคลื่อนพลของพวกเขาเลยแม่ทัพใหญ่ของเราถอนทัพออกเดินทางแล้วแต่เกรงว่าสงครามจะปะทุขึ้นก่อนที่ท่านแม่ทัพจะไปถึงชายแดนหยางเฟิงนิ่งฟังพลางขมวดคิ้ว นางรู้ดีว่าหากแคว้นเหลียงเสียเปรียบตั้งแต่ต้นการรับมือกับฉูเป่ยเจี๋ยจะยิ่งยากขึ้นไปอีกหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนางจึงเอ่ยสั่งการด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดตั้งแต่นี้ไปห้ามทุกคนในจวนพูดคุยเรื่องสถานการณ์การรบโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะกับไป๋พิงถิงหากนางถามให้ตอบไปว่าไม่รู้เท่านั้นหยางเฟิงถอนหายใจยาวแม้นางจะรู้ว่าไป๋พิงถิงเป็นสตรีเฉลียวฉลาดแต่นางก็ไม่อาจให้สหายของตนต้องมารับรู้ถึงภัยสงครามที่อาจทำให้จิตใจวุ่นวายมากไปกว่านี้ความเป็นห่วงในใจของหยางเฟิงไม่ได้หายไปง่ายๆทุกการตัดสินใจที่นางทำในตอนนี้ละ วนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบการหลีกเลี่ยงการทำให้คนใกล้ชิดต้องแบกรับความเครียดเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะนางรู้ดีว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถแบกรับภาระหนักหน่วงที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนได้เช่นเดียวกับนางหยางเฟิงรู้สึกถึงความกดดันที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันความไม่แน่นอนและการขาดความมั่นคงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันความเครียดจากการรบและการตัดสินใจในแต่ละช่วงเวลานั้นสะสมจนทับถมหัวใจของนางให้หนักหน่วงขึ้นทุกทีท่ามกลางการเคลื่อนไหวของกองทัพที่รวดเร็วและสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้แม้แต่ การหายใจลึกๆก็ยังรู้สึกเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่อันตรายไปพิงถิงที่สังเกตเห็นความวิตกกังวลของหยางเฟิงก็รู้สึกเป๊ะนอห่วงอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงแบกรับความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของสามีที่กำลังรบอยู่กับแคว้นจิ้นความเคร่งเครียดที่สะท้อนอยู่ในแววตาของหยางเฟิงทำให้ไปพิงถิงรับรู้ได้ว่าเพื่อนของนางกำลังเผชิญกับความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนอย่างถึงที่สุดแม้ว่าหยางเฟิงจะพยายามปกปิดความรู้สึกนี้แต่บางครั้งแววตาของนางก็ไม่สามารถปิดบังความทุกข์ใจได้อย่างเต็มที่เมื่อความกังวลเริ่มสอ งผลกระทบต่อสุขภาพและความคิดของหยางเฟิงไปพิงถิงจึงยิ่งไม่อาจนิ่งเฉยได้และแล้ววันหนึ่งหยางเฟิงได้รับจดหมายจากสามีเมื่อนางเปิดอ่านเนื้อความภายในสีหน้าของนางก็ซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัดใจของนางเหมือนจะหยุดเต้นเมื่อสายตาของนางจับจ้องไปที่คำสั่งในจดหมายที่เขียนไว้ด้วยลายมือของสามีข้อความในจดหมายกล่าวถึงคำสั่งที่ทำให้หัวใจของนางแทบแตกสลายหากเขาเสียชีวิตไปขออาให้นางหาคู่ใหม่และมีชีวิตต่อไปโดยไม่ต้องรอเขาคำสั่งนั้นเหมือนเป็นการยอมรับความจริงที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีก และในเวลาเดียวกันก็เป็นคำขอสุดท้ายที่เขาต้องการให้หยางเฟิงทำหยางเฟิงรู้สึกเหมือนมีดที่เฉือนใจนางอย่างช้าๆความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาในหัวของนางทั้งความเจ็บปวดความโกรธและความสิ้นหวังที่สำคัญที่สุดคือความรักที่ลึกซึ้งที่มีต่อสามีของนางนางรู้ดีว่าแม้จะเป็นการเตรียมตัวรับมือกับความสูญเสียแต่คำสั่งนี้กลับยิ่งทำให้ใจนางยิ่งห่างไกลจากสิ่งที่เขาหวังจะให้เธอทำความรู้สึกที่ถูกทิ้งไว้ในความเงียบทำให้หยางเฟิงรู้สึกถึงภาระที่หนักหน่วงจนแทบจะล้มลงไปจากความรู้สึกอ้างว้างไปพิงถิงเห็นเพื่อนของตนอ อยู่ในอาการที่หาทางออกไม่พบจึงรีบเข้าไปประคองและปลอบโยนด้วยรู้ดีว่าภาระที่หยางเฟิงแบกกลับในตอนนี้นั้นหนักหนาเกินไปสำหรับคนที่ต้องตัดสินใจระหว่างความรักและหน้าที่ความเศร้าและความหวาดกลัวในใจของหยางเฟิงไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่ความเงียบของนางกลับส่งเสียงสะท้อนไปทั่วความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่หยางเฟิงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้ามือของนางสั่นระริกขณะกำจดหมายเอาไว้แน่นความคิดที่ว่าสามีอาจไม่มีวันกลับมาได้กรีดลึกลงในหัวใจของนางจนสุดท้ายความเจ็บปวดเหล่านั้นก็ท่วมท้นเกินกว่าจะรับไหว นางหมดสติไปในที่สุดไปพิงที่เห็นเพื่อนรักอยู่ในสภาพนี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสารและเป็นห่วงแม้ว่าหยางเฟิงจะเป็นสตรีที่เข้มแข็งเพียงใดแต่ในท้ายที่สุดนางก็ยังคงเป็นเพียงหญิงผู้หนึ่งที่เฝ้ารอคอยให้สามีกลับมาอย่างปลอดภัยความวิตกกังวลที่ฉายชัดอยู่ในแววตาของหยางเฟิงทำให้ไปพิงถิงรู้ได้ทันทีว่าความทุกข์ของนางหนักหนาเพียงใด นางมองเพื่อนรักที่พยายามเก็บซ่อนความอ่อนแอไว้ใต้ใบหน้าที่สงบนิ่ง แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นไปพิงถิงรู้ดีว่าความรักของหยางเฟิงที่มีต่อสามีนั้นลึกซึ้งเพียงใด การต้องอยู่ห่างไกลจากผู้เป็นที่รักในช่วงเวลาที่สงครามกำลังคุกรุ่นเช่นนี้ย่อมเป็นความเจ็บปวดที่มิอาจบรรยายได้นางมองเห็นความทุกข์ของเพื่อนรักและมันไม่ใช่เพียงความกังวลต่อสามีของนางเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความหวาดกลัวต่อนักต่อที่ไม่แน่นอนไปพิงถิงเริ่มตระหนักว่าหากสงครามนี้ยังดำเนินต่อไปไม่เพียงแต่หยางเฟิงเท่านั้นที่ต้องทนทุกข์แต่ยังมีสตรีอีกมากมายที่ต้องสูญเสียสามีบุตรชายหรือครอบครัวไปกับความโหดร้ายของการศึกนางไม่อาจทนเห็นแคว้นเหลียงถูกทำลายไปมากกว่านี้ได้ดินแดนที่เคยรุ่งเรืองกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและทุกข์หย่อมย่าต่างเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดของผู้คนดวงตาของไปพิงถิงฉายแววแน่วแน่นางตัดสินใจแล้วว่าจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อยุติสงครามนี้ให้ได้ไม่ใช่เพียงเพราะต้องการชา วยหยางเฟิงจากความทุกข์ใจเท่านั้นแต่เพราะนางเองก็ไม่อาจทนเห็นเลือดเนื้อของผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียไปอีกก็ต่อไปหากความสามารถของนางสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของแผ่นดินนี้ได้นางก็จะไม่ลังเลที่จะลงมือทำแม้ต้องเสี่ยงอันตรายเพียงใดก็ตามนางจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปแทรกแซงในสงครามโดยตรงเพื่อเปลี่ยนแปลงผลการรบ นางไม่อาจยอมให้แคว้นเหลียงต้องล่มสลายจากการรุกรานของแคว้นจิ้นไปได้ไปพิงถิงจึงตัดสินใจไปพบผู้บังคับบัญชาของแคว้นเหลียงเพื่อขออนุญาตดำเนินแผนการบางอย่างที่อาจช่วยพลิกสถานการณ์สงครามได้ นางเข้าเฝ้าด้วยท่าทีสงบนิ่งแต่แววตากลับเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นนางใช้เหตุผลโน้มน้าวว่าหากยังปล่อยให้กองทัพของชูเป่ยเจียรุกคืบต่อไปโดยไร้การตอบโต้ที่เหมาะสมแคว้นเหลียงย่อมไม่อาจต้านทานได้นาน อีกทั้งขวัญกำลังใจของทหารและประชาชนก็กำลังเสื่อมถอยลงเรื่อยๆโดยไม่หาหนทางโต้กลับสุดท้ายแล้วแคว้นเหลียงคงไม่อาจหลีกเลี่ยงหายนะได้ไปพิงถิงสูดลมหายใจลึก นางรู้ดีว่าคำพูดของตนในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของแคว้นเหลียงหากไม่สามารถโน้มน้าวผู้บังคับบัญชาได้นางก็คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แต่หากแผนของนางได้รับการยอมรับสงครามครั้งนี้อาจมีหนทางรอดแคว้นเหลียงคงไม่อาจต้านทานได้อีกนานเมื่อได้รับอนุญาตให้ดำเนินการไปพิงถิงเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบนางใช้เวลาครุ่นคิดอย่างละเอียดถึงทุกความเป็นไปได้ และในที่สุดก็ตัดสินใจเลือกใช้วิธีการที่เสี่ยงอันตรายที่สุดการลอบวางยาฉูเปียเจียนี่ไม่ใช่เพียงแค่การเล่นเกมกลยุทธ์ธรรมดาหากแต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตของนางเองเพราะหากแผนนี้ล้มเหลวนางอาจต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายแต่เพื่อแคว้นเหลียงเพื่อหยางเฟิงและเพื่อหยุดยั้งสงครามที่กำลังฆ่าชีวิตผู้คนนางไม่มีทางเลือกอื่นแผนการนี้ไม่เพียงแต่เสี่ยงต่อชีวิตของนางเองหากล้มเหลว นางอาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายอย่างไม่อาจคาดเดาได้แต่หากสำเร็จนอกจากจะช่วยหยางเฟิงและแคว้นเหลียงให้รอดพ้นจากเงื้อมมือสงครามแล้วยัดงออาจปกป้องชีวิตของชูเป่ยเจียจากการเผชิญกับศึกที่ยืดเยื้อเกินไปดวงตาของไปพิงถิงฉายแววแน่วแน่แม้นางจะรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทุกฝ่ายไปตลอดกาลแต่เพื่อรักษาชีวิตผู้คนและเพื่อปกป้องคนที่นางรักนางก็พร้อมจะเสี่ยงเมื่อแผนการของไปพิงถิงดำเนินไปตามที่วางไว้ นางใช้กลอุบายล่อให้กองทัพของชูอ๋องเข้าสู่ป่าทึบซึ่งเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยอุปสรรคทางธรรมชาติเส้นทางคดเคี้ยวและรกชัฏทำให้การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างยากลำบากขณะที่ทหารแคว้นเหลียงที่ซุ่มอยู่ก็อาศัยความได้เปรียบจากภูมิประเทศวางกับดักอย่างแยบยลและใช้กลยุทธ์โจมตีแบบกองโจรเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วแล้วล่าถอยทำให้กองทัพของชูเป่ยเจียตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างหนักแม้ชูเป่ยเจียจะเป็นแม่ทัพผู้ชาญฉลาดสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และจัดระเบียบกองทัพเพื่อตอบโต้ได้อย่างเฉียบขาดแต่การถูกลอบโจมตีอย่างต่อเนื่ อื่นก็ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารเริ่มสั่นคลอนอีกทั้งเส้นทางถอนกำลังก็เต็มไปด้วยกับดักและศัตรูที่คอยจู่โจมอยู่ทุกทิศทางทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองทำให้เขาไม่อาจรุกคืบไปข้างหน้าหรือถอยกลับได้โดยง่ายในที่สุดฉูเป่ยเจี๋ยจึงจำต้องหยุดทัพชั่วคราวเพื่อประเมินสถานการณ์ใหม่แต่ลึกลงไปในใจเขารู้ดีว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปความพ่ายแพ้อาจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมกองทัพของชูอ๋องจึงจำต้องล่าถอยกลับไปยังแนวป้องกันของแคว้นจิ้นส่งผลให้แคว้นเหลียงได้รับชัยชนะอย่างงดงามความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ชื่อของไป๋พิงถิงไอ ได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในหมู่ขุนนางและแม่ทัพของแคว้นเหลียง นางได้รับการช่วยเหลือจากฮูหยินใหญ่ของแม่ทัพและมีข่าวลือว่าไป๋พิงถิงอาจได้รับตำแหน่งสำคัญในราชสำนักแคว้นเหลียงอย่างไรก็ตามท่ามกลางเสียงชื่นชมความสงสัยก็เริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่แม่ทัพใหญ่ของแคว้นเหลียงหลายคนตั้งคำถามว่าผู้หญิงที่มาจากแคว้นอื่นและเคยอยู่ในฐานะผู้ติดตามของชูอ๋องเหตุใดจึงมีความสามารถมากถึงเพียงนี้นางมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ การที่ไป๋พิงถิงมีบทบาทสำคัญในชัยชนะของแคว้นเหลียงทำให้บางคนเริ่มจับตามองนางด้วยสายตาที่ระแวงมากขึ้นเมื่อชูอ๋องกล่าวหาแคว้นเหลียงว่าปล้นเสบียงจากแคว้นนาจิ้นข้อกล่าวหานี้สร้างแรงกดดันให้กับราชสำนักแคว้นนอเหลียงอย่างมากแม้แคว้นเหลียงจะปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นอย่างหนักแน่นแต่สถานการณ์กลับทวีความตึงเครียดมาก่อขึ้นเนื่องจากเสบียงของแคว้นจิ้นหายไปเป็นจำนวนมากและหลักฐานบางอย่างกลับบ่งชี้ว่าแหล่งที่มาของการขาดแคลนเสบียงนั้นอาจมาจากแคว้นเหลียงไป๋พิงถิงที่ได้รับรู้เรื่องนี้เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ ในเรื่องราวนางเริ่มไตร่ตรองถึงการเคลื่อนย้ายเสบียงที่เคยเห็นมาก่อนซึ่งดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ชอบมาพากลในระหว่างที่เสบียงนั้นถูกนำเข้ามาในแคว้นจิ้นภาพบางภาพย้อนกลับมาที่นางในขณะที่นางพยายามค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตกับสถานการณ์ในปัจจุบันความสงสัยเริ่มสะสมและทำให้นางรู้สึกถึงสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าแค่การขาดแคลนเสบียงธรรมดา นางต้องการหาคำตอบให้ได้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านี้คือใครและสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำให้แคว้นจิ้นและแคว้นเหลียงตกอยู่ในภาวะความตึงเครียดเช่นนี้มีความหมายอะไร และในที่สุดก็นึกขึ้นได้ว่าเหอเสียเป็นผู้ขนย้ายเสบียงและเส้นทางขนส่งบางส่วน นางจึงเริ่มสงสัยว่าเหอเสียอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หากข้อกล่าวหานี้เป็นความจริงไม่เพียงแต่จะทำให้แคว้นเหลียงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแต่อาจเป็นแผนการที่ซับซ้อนกว่านั้นของเหอเสียเพื่อทำให้แคว้นเหลียงและแคว้นจิ้นเกิดความขัดแย้งรุนแรงยิ่งขึ้นหลังจากเหตุการณ์เรื่องเสบียงเหอเสียเริ่มแสดงท่าทีใกล้ชิดกับองค์หญิงเย่าเทียนอย่างชัดเจนขึ้นทั้งสององค์มักพบปะพูดคุยกันบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นการหารือทางการเมืองหรือการพบกันตามลำพังในตำหนักฝ่ายในบทสนทนาของพวกเขามักยืดยาวและเคร่งเครียดบางครั้งก็เต็มไปด้วยถ้อยคำอ่อนโยนที่ยากจะคาดเดาความหมายองค์หญิงเย่าเทียนเป็นผู้มีจิตใจลึกซึ้งและเยือกเย็นนางไม่ใช่คนที่จะเปิดรับผู้ใดได้ง่ายๆทว่ากลับมิได้แสดงท่าทีต่อต้านไมตรีของเหอเสียหากแต่รับฟังเขาด้วยความตั้งใจดวงตาคู่งามมักฉายแววครุ่นคิดราวกับพิจารณาถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดของถ้อยคำโดยปราศจากจุดประสงค์หากเขาเลือกที่จะเข้าใกล้องค์หญิงเย่าเทียนย่อมมีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่และที่ทำให้ยิ่งกังวลก็คือองค์หญิงเองก็ไม่ได้ปิดกั้นเขาความสัมพันธ์ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างคนทั้งสองเหมือนหมอกบางที่บด อังความจริงไว้บางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเหอเสียต้องการสิ่งใดจากองค์หญิงเย่าเทียนและเหตุใดองค์หญิงจึงยอมให้เขาเข้ามาใกล้ได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นเพียงพันธมิตรชั่วคราวหรือเป็นการช่วงชิงอำนาจที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้เปลือกนอกของไมตรีจิตกันแน่ความสัมพันธ์ระหว่างองค์หญิงเย่าเทียนกับเหอเสียอาจไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัวหากแต่มีเบื้องหลังทางการเมืองซ่อนอยู่เหอเสียซึ่งเป็นคนทะเยอทะยานและมีความเฉียบแหลมทางการเมืองอาจกำลังวางแผนบางอย่างโดยใช้ความสัมพันธ์กับองค์หญิงเป็นเครื่องมือเหอเสียไม่ใช่คนที่จะกระทำสิ่งใดโดยประ หาสอจากเป้าหมายและหากเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เกี่ยวกับเสบียงจริงนั่นหมายความว่าเขากำลังเคลื่อนไหวในแผนการที่ซับซ้อนและใหญ่กว่าที่ทุกคนคาดคิดซึ่งอาจมีผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของแคว้นเหลียงการที่เขาสามารถเข้าไปใกล้ชิดกับองค์หญิงเย่าเทียนได้เช่นนี้ยิ่งยืนยันว่าแผนการของเขามีหลายชั้นและหากแผนการเหล่านี้ถูกเปิดเผยในหมู่ขุนนางหรือทหารของแคว้นผลกระทบที่ตามมาอาจเป็นสิ่งที่ไป๋พิงถิงไม่อาจคาดเดาได้การเคลื่อนไหวของเหอเสียในครั้งนี้อาจไม่เพียงแค่การทดสอบแต่เป็นการก่อร่างแผนการใหญ่เพื่อแยะ ช่วงชิงอำนาจในแคว้นเหลียงอย่างแท้จริงหากความสัมพันธ์ของเขากับองค์หญิงเย่าเทียนถูกเปิดเผยออกมาอย่างเต็มที่มันอาจทำให้เกิดความแตกแยกภายในแคว้นทั้งในหมู่ขุนนางที่มีความจงรักภักดีและทหารที่อาจรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ภายใต้ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งเหนือแผ่นดินกว้างเหอเสียและองค์หญิงเย่าเทียนควบมาเคียงข้างกันไปในความเงียบงันสายลมที่กระแสลมพัดผ่านอาภรณ์บางเบาของทั้งสองเสียงกีบม้ากระทบพื้นดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอทว่าในหัวใจของพวกเขากลับเต็มไปด้วยคลื่นความคิดที่มิอาจสงบทั้งสองออกจากวังมาโดยมิได้แจ้งให้ผู้ใดล่วงรู้ปละออยให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นพยานแห่งการเดินทางจุดหมายปลายทางหาใช่สิ่งสำคัญเพราะไม่ว่าพวกเขาจะมุ่งหน้าไปทางใดใต้เท้าก็ยังคงเป็นผืนแผ่นดินไปหลานองค์หญิงเย่าเทียนทอดพระเนตรรอบกาย ดวงเนตรฉายประกายประหลาดใจระคนอิสเรสีก่อนแย้มสวนบางๆแคว้นไปหลานกว้างใหญ่เพียงนี้หากขี่ม้าเชื่องช้าเช่นนี้จะชมให้ทั่วได้อย่างไรต้องเร่งรีบแล้วสิ้นเสียงกล่าวนางสะบัดบังเหียนเร่งฝีเท้าม้าให้เร็วขึ้นเหอเสียหัวเราะเบาๆก่อนควบม้าตามไปโดยไม่ลังเลสายลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆขณะที่พวกเขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าราวกับต้องการทิ้งความหนักอึ้งในใจไว้เบื้องหลังไม่นานนักทั้งสองมาถึงลานกว้างแห่งหนึ่งรายล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่พื้นดินปกคลุมด้วยหญ้าเขียวขจีสายลมที่มีอากาศบริสุทธิ์กลบกลิ่นหญ้าและดินชื้นโอ ชยมาปะทะปลายจมูกอากาศเย็นสบายบรรยากาศเงียบสงบยิ่งนักองค์หญิงเย่าเทียนรั้งบังเหียนให้มาหยุดก่อนกระโดดลงจากหลังม้าอย่างคล่องแคล่วเหอเสียเองก็ตามลงมาพร้อมกันพวกเขาเดินทอดน่องเคียงข้างกันอย่างเงียบงันก่อนที่องค์หญิงเย่าเทียนจะเป็นฝ่ายทำลายความเงียบนางทอดพระเนตรไปยังท้องฟ้าอันเวิ้งว้างที่งดงามอยู่เบื้องหน้าดวงตาทอประกายครุ่นคิดพลางเอ่ยเสียงแผ่วเบาเจ้าพูดถูกทุกอย่างในใจขององค์ข้าไม่สงบเลยสถานการณ์ในวังอวินอันอาจซับซ้อนกว่าที่ข้าคิดไว้เหอเสียชะลอฝีเท้าหันไปมองนางดวงหน้าขององค์หญิงดูเคร่งขรึมเล็กน้อยทว่าแววตากลับสะท้อนความลังเลสับสนที่หาได้ยากเหอเสียถอนหายใจแผ่วเบาก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนหากมีเรื่องใดไม่สบายใจเจ้าก็พูดออกมาเถอะข้ายินดีรับฟังองค์หญิงเย่าเทียนเงียบไปครู่หนึ่งปล่อยให้สายลมพัดผ่านร่างราวกับกำลังพัดพาความคิดของนางให้ไหลเวียนไปตามกระแสลมท้องฟ้ายามราตรีมีเพียงแสงจันทร์ส่องประกายอยู่เหนือศีรษะแต่ภายใน ใจของนางกลับเต็มไปด้วยความสับสนที่มิอาจอธิบายออกมาเป็นถ้อยคำง่ายๆได้องค์หญิงเย่าเทียนเม้มริมฝีปากเล็กน้อยดวงเนตรฉายแววครุ่นคิดก่อนจะกล่าวเสียงเรียบ พระเชษฐาเพิ่งสวรรคตอัครมหากุ้ยไปรับข้ากลับจากต้าเหลียงเพื่อปกครองแผ่นดินเดิมทีพระเชษฐาคอยกดอัครมหาไว้ตลอดบัดนี้เมื่อไม่มีพระเชษฐาแล้วเขาย่อมฉวยโอกาสนี้เพื่อพลิกสถานการณ์ให้เป็นคุณแก่ตนเองและทำให้เป้าหมายของเขาสำเร็จนางเงียบไปครู่หนึ่งทอดสายตาไปยังความมืดเบื้องหน้าก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบทว่าแฝงไปด้วยความหนักใจแต่ในราชสำนักยังมีขุนนางที่จงรักภักดีต่อพระเชษฐาอยู่ไม่น้อยต่อให้ข้าไม่กระหายอำนาจพวกเขาก็ยังคงหวาดระแวงเกรงว่าชีวิตในวังภายหน้าจะดูสิเหอเสียผู้แทรกขึ้นน้ำเอ สียองสงบนิ่งทว่าแฝงด้วยความหมายลึกซึ้งเขายกมือขึ้นชี้ไปยังเบื้องหน้าอาณาจักรไปหลานของท่านช่างงดงามยิ่งนักภูเขาและแม่น้ำเหล่านี้ล้วนเป็นขององค์ท่านราษฎรทุกคนรวมถึงขุนนางในวังก็เป็นของท่านเช่นกันองค์หญิงเย่าเทียนมองตามปลายนิ้วของเขาไปทิวทัศน์เบื้องหน้ากว้างไกลสุดสายตาภายใต้แสงจันทร์ขับเน้นให้เห็นแม่น้ำที่ทอดตัวยาวไหลเลาะไปตามผืนป่าและขุนเขาที่ตั้งตระหง่านเป็นปราการธรรมชาติราวกับต้องการปกป้องแผ่นดินนี้จากทุกพยันตรายสายลมยามฟ้าสว่างพัดผ่านเรือนผมของนางเบาๆกลุ่มผมสีดำขลับพลิ้วไหวไปตามแรงลม เช่นเดียวกับความคิดของนางที่คล้ายจะวุบไหวไปตามคำพูดของเหอเสียชายหนุ่มหันกลับมามองนางสีหน้าสงบนิ่งทว่าแววตาแน่วแน่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไปหลานอ่อนแอลงมากกำลังทหารร่อยหรอไร้แม่ทัพผู้เก่งกาจไม่พร้อมอมต่อกรกับศัตรูจากแคว้นอื่นบัดนี้ภายในวังก็ปราศจากขุมกำลังสนับสนุนหากต้องพึ่งพาตระกูลกุ้ยแต่เพียงผู้เดียวเกรงว่าจะทำให้เกิดความวุ่นวายตามมาองค์หญิงเย่าเทียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งนางมิใช่ไม่รู้ถึงสถานการณ์ของไปหลานทุกสิ่งที่เหอเสียพูดล้วนเป็นความจริงแคว้นไปหลานในยามนี้คล้ายเรือที่ลอยเคว้งอยู่กลาง งอกระแสทานไร้ทั้งหางเสือและกัปตันนำทางต่อให้ขุนนางในราชสำนักยังมีผู้ภักดีต่อราชวงศ์แต่เมื่อปราศจากผู้นำที่มีอำนาจแท้จริงก็ยากที่จะรักษาเสถียรภาพของแคว้นไว้ได้ เมื่อองค์หญิงเสด็จกลับไปสิ่งที่ต้องเผชิญมิใช่เพียงการปกป้องบัลลังก์เท่านั้นแต่ยังต้องรักษาบ้านเมืองคุ้มครองราษฎรและที่สำคัญที่สุดต้องปกป้องตัวพระองค์เองคำพูดของเหอเสียหนักแน่นและเต็มไปด้วยความจริงจังทำให้องค์หญิงเย่าเทียนต้องงอนิ่งไปชั่วขณะนางทอดสายตามองเส้นขอบฟ้าที่ทอดยาวสุดลูกหลูลูกตาลมเย็นพัดผ่านเบาๆทว่ากลับไม่อาจปลอบประโลมความหนักอึ้งในใจนางตระหนักว่าหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหากก้าวพลาดเพียงครั้งอาจหมายถึงความสูญเสียที่มิอาจกอบกู้ได้ความเงียบโรยตัวลงระหว่างทั้งสองเหอเอ สียอไม่ได้กล่าวอะไรต่อเขาเพียงยืนอยู่เคียงข้างในตาสะท้อนประกายแน่วแน่แม้ไม่ได้เอื้อนเอ่ยแต่กลับเป็นดั่งหลักยึดเหนี่ยวให้นางรู้ว่ายังมีผู้ที่พร้อมจะเคียงข้างนานเข้าความคิดในพระทัยก็ยิ่งหนักอึ้งแต่นางรู้ดีว่าไม่อาจปล่อยให้ความหวั่นไหวครอบงำเพราะตั้งแต่วินาทีที่เสด็จกลับไปองค์หญิงเย่าเทียนจะต้องไม่ใช่เพียงธิดาแห่งราชวงศ์แต่ต้องเป็นเสาหลักของแผ่นดินทางด้านแม่ทัพกุ้ยที่กำลังร้อนรนจากการที่องค์หญิงเย่าเทียนหายตัวไปสายตาเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดขณะตะคอกสั่งการให้เหล่าทหารเร่งตามหาองค์ ยิงโดยทันทีเสียงฝีเท้าของทหารดังก้องไปทั่วค่ายขณะที่ทุกคนรีบปฏิบัติตามคำสั่งไม่นานนักทหารนายหนึ่งรีบรุดเข้ามารายงานด้วยน้ำเสียงหวาดหวาดเรียนท่านแม่ทัพข้าน้อยได้ข่าวมาว่าเหอเสียอาจเป็นผู้พาองค์หญิงออกไปขอรับเพียงได้ยินชื่อของเหอเสียสีหน้าของแม่ทัพกุ้ยก็เปลี่ยนเป็นดุดันแววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจเหอเสียงั้นหรือเขาคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวบังอาจนักคิดจะพาองค์หญิงออกไปโดยไม่บอกกล่าวเช่นนี้ย่อมต้องมีปัญหาแน่แม่ทัพกุ้ยลุกขึ้นยืนเต็มความสูงสายตาแข็งกร้าวก่อนหันไปสั่งการเสียงเข้มส่งคำสั่งไปยัง ทุกด่านปิดประตูเมืองให้หมดห้ามใครออกจากแคว้นไปหลานโดยไม่ได้รับอนุญาตทันใดนั้นองค์หญิงเย่าเทียนก็ปรากฏตัวขึ้นทรงก้าวเข้ามาอย่างสง่างามดวงพระเนตรมองไปยังเหล่าหารที่กำลังตื่นตระหนกก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบข้าเพียงแค่ไปเดินเล่นเหตุใดจึงต้องวุ่นวายกันถึงเพียงนี้เสียงของนางเงียบลงท่ามกลางความเงียบงันของเหล่าทหารทุกสายตาหันไปยังแม่ทัพกุ้ยซึ่งยังคงมีสีหน้าตึงเครียดเขายอบกายทำความเคารพก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังองค์หญิงหากภายภาคหน้าจะเสด็จออกไปด้านนอกขอส่งให้ผู้คุ้มกันติดตามไป ป่าด้วยพยาค่ะเพื่อความปลอดภัยองค์หญิงเย่าเทียนทอดพระเนตรมองเขาครู่หนึ่งก่อนแย้มพระโอษฐ์ข้าอยู่ในแคว้นไปหลานมีแม่ทัพเหอคอยคุ้มครองอยู่จะมีสิ่งใดให้ต้องกังวลอีกเล่าพักผ่อนกันเสียเถิดแล้วพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางกันต่อหลังตรัสจบนางก็หันหลังเดินจากไปทิ้งบรรยากาศที่ยังคงเคร่งเครียดเอาไว้เบื้องหลังแม่ทัพกุ้ยมองตามพระปฤษฎางค์ขององค์หญิงไปจนลับตาดวงตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจก่อนจะเบนสายตามาที่เหอเสียซึ่งยืนอยู่เงียบๆเขาก้าวเข้ามาขวางทางอีกฝ่ายสายตาคมกริบจับจ้องเหอเสียอย่างไม่ปิดบังความเป็นปต ปีปักอย่าคิดทำอะไรเกินตัวกับองค์หญิงน้ำเสียงของแม่ทัพกุ้ยเย็นเยียบเจ้ามันก็แค่สุนัขจรจัดที่ไม่มีบ้านให้กลับจำไว้ให้ดีเหอเสียไม่ได้ตอบโต้เขาเพียงแค่ยิ้มบางๆดวงตาลึกล้ำราวกับทะเลสาบไร้คลื่นแต่ก่อนที่บรรยากาศจะตึงเครียดไปมากกว่านี้เหอเสียที่จะเดินออกไปแล้วกลับหยุดชะงักและหันมาทางแม่ทัพกุ้ยก่อนจะกล่าวเรียบๆเช่นนั้นก็ยังดีกว่ารังเกียจและแม่ทัพกุ้ยสั่งคนของตนนั้นหาทางฆ่าเหอเสียให้ได้ท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านทุ่งกว้างกุ้ยเฟยยืนอยู่ภายใต้เงาไม้ใหญ่เรือนร่างอรชรของนางดูบอบบางทว่าแววตากลัด บอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนางรอไม่นานนัก ร่างของเสนาบดีกุ้ยผู้เป็นบิดาก็ปรากฏขึ้นชายวัยกลางคนผู้สง่างามเดินเข้ามาด้วยท่าทีสุขุมแววตาคมกริบจับจ้องไปที่บุตรสาวราวกับอ่านความคิดของนางออกท่านพ่อกุ้ยเฟยเอ่ยขึ้นก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้นี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดตอนนี้ฉูเป่ยเจียไม่อยู่จิ้นอ่องไร้การปกป้องหากท่านพ่อไม่ลงมือกำจัดเขาเสียตอนนี้โอกาสดีเช่นนี้คงไม่มีอีกแล้วเสนาบดีกุ้ยมองบุตรสาวนิ่งๆก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวเขานั้นไม่ต้องการฆ่าจิ้นอ๋องแต่ต้องการฆ่าฉูเป่ยเจียแทนนั่นต่างหากคือเป้าหมายที่แท้จริงกุ้ยเฟยนิ่งอึ้งไปชั่วขณะก่อนจะ พะสายหน้าอย่างไม่เห็นด้วยแววตาของนางฉายแววเจ็บปวด จะฆ่าฉูเป่ยเจียไม่ได้เพราะเขานั้นเป็นคนที่นางรักกุ้ยเฟยเม้มริมฝีปากแน่นแม้ในใจจะรู้ดีว่าคำพูดของบิดามีเหตุผลแต่หัวใจของนางกลับขัดขืนอย่างรุนแรง บัดนี้เจิ้นเป่ยอ๋องได้ล่วงรู้ความจริงแล้วว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะของแคว้นเหลียงก็คือไป๋พิงถิง นางมิใช่เพียงหญิงธรรมดาแต่เป็นกุนซือผู้ชาญฉลาดผู้วางแผนการศึกที่ทำให้กองทัพแคว้นเหลียงสามารถเอาชนะทัพแคว้นจิ้นได้โดยเฉพาะกลยุทธ์ที่นางใช้ในการศึกครั้งก่อน นางได้อาศัยป่าทึบที่เต็มไปด้วยหนามเป็นกับดักล่อให้ทหารแคว้นจิ้นติดอยู่ในเส้นทางอันตรายส่งผลให้เกิดความโกลาหลในกองทัพจิ้นและพ่ายแพ้ในที่สุดความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเป็นสิ่งที่เจิ้นอเป่ยอ๋องไม่มีวันลืมเขาจึงวางแผนแก้แค้นอย่างแยบยลในช่วงหลายวันมานี้ไป๋พิงถิงสังเกตเห็นความผิดปกติทหารแคว้นจิ้นกลุ่มหนึ่งมักลอบเข้าไปในป่าทุกค่ำคืน นางเฝ้าติดตามและตั้งข้อสงสัยเหตุใดพวกเขาจึงเข้าไปในป่าทึบที่เคยเป็นจุดอันตรายของตนเองแท้จริงแล้วการที่ทหารแคว้นจิ้นเข้าไปในป่านั้นมิใช่เพียงการสำรวจหรือซุ่มโจมตีแต่พวกเขากำลังเก็บรวบรวมรังผึ้งป่าเพื่อสกัดเอาน้ำผึ้งที่มีพิษร้ายแรงอันเป็นอาวุธลับที่เตรียมใช้เล่นงานแคว้นเหลียงนอกจากนั้นแคว้นจิ้นยังได้ค้นพบวิธีแก้พิษโดยใช้ต้นบุปผาสมุนไพรหายากนำมาปรุงเป็นยาแก้พิษสำหรับกองทัพของตนเองเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาถูกพิษย้อนกลับไปทำร้ายไป๋พิงถิงจึงได้ล่วงรู้แผนการนี้ไป๋พิงถิงรู้ดีว่าไม่นานนางคง ต้องเผชิญหน้ากับเจิ้นเป่ยอ๋องนางจึงขอให้แม่ทัพนำฉินมาให้นางเมื่อนิ้วเรียวสัมผัสสายฉินเสียงดนตรีแผ่วเบาก็พลันดังก้องไปทั่วค่ายเสียงนั้นแฝงไปด้วยความหมายลึกล้ำที่มีเพียงบางคนเท่านั้นจะเข้าใจในขณะเดียวกันเจิ้นเป่ยอ๋องได้เตรียมการขั้นสุดท้ายกองทัพแคว้นจิ้นกำลังเคลื่อนพลเข้าสู่แนวหน้าของแคว้นเหลียงผึ้งป่าที่มีพิษร้ายแรงถูกปล่อยออกไปเตรียมเป็นอาวุธลับสำหรับการโจมตีทว่าทันทีที่กองทัพของเขามาถึงหน้าประตูเมืองกลับได้ยินเสียงฉินของไป๋พิงถิงดังก้องไปทั่วทุ่งกว้างเจิ้นเป่ยอ๋องที่ควบมาอยู่หน้ากองบทัพต้องหยุดชะงักเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติบนท้องฟ้าเหนือสนามรบมีฝูงนกนับพันบินวนอย่างอลหม่านเขาขมวดคิ้วรู้ทันทีว่าเป็นกลยุทธ์ของนางขณะเดียวกันเขาเงี่ยหูฟังเสียงฉินของไป๋พิงถิงทุกตัวโน้ตล้วนเป็นการส่งข้อความเจิ้นเป่ยอ๋องเข้าใจดีว่านางกำลังสื่ออะไรถอยทัพให้ห่างจากที่นี่30 ลี้เขาออกคำสั่งทันทีแม้จะไม่เต็มใจแต่สัญชาตญาณเตือนให้เขาต้องระวังหลังจากกองทัพถอยห่างเจิ้นเป่ยอ๋องควบม้าเข้าไปใกล้แนวหน้าของแคว้นเหลียงแล้วกล่าวกับไป๋พิงถิงด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบนางบังอาจโจมตีข้าทางใจ ไป๋พิงถิงสบตาเขาอย่างแน่วแน่ก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างหนักแน่นบัดนี้ข้าคือผู้บัญชาการกองทัพของแคว้นเหลียงไม่ว่าจะใช้วิธีใดข้าก็จะทำให้ท่านถอยทัพพวกเขาทั้งสองนั้นได้ควบม้าไปสถานที่หมายที่นางนั้นจะต้องไปเมื่อฉูเป่ยเจี๋ยพาไป๋พิงถิงมาส่งยังบริเวณใกล้แนวป้องกันของแคว้นเหลียงเขากลับไม่ได้เอ่ยคำร่ำลาเพียงจ้องมองนางด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหมายแม้ทั้งสองจะยืนอยู่คนละฝ่ายเขาก็ยังคงเป็นห่วงไป๋พิงถิงและลืมนางไม่ลงแม้ในวันข้างหน้าจะต้องสู้รบกันอีก แต่ในใจกลับมีเพียงกันและกันไป๋พิงถิงทอดสายตามองบุรุษตรงหน้านางรู้ดีว่าเขาช่วยชีวิตนางมาหลายต่อหลายครั้งและสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจของนางก็มีมากเกินกว่าคำว่าหนี้บุญคุณ นางสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงมั่นคงท่านช่วยข้ามาหลายครั้งเหลือเกินติดหนี้บุญคุณมากมายหากศึกครั้งนี้ท่านต้องตายเพราะข้าจะตามท่านไปแน่นอนจะชดใช้ด้วยชีวิตของข้าเองฉูเป่ยเจี๋ยชะงักไปครู่หนึ่งดวงตาคมเข้มฉายแววสั่นไหววูบหนึ่งแล้วจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของนางมั่วหรานที่ยืนรอฉูเป่ยเจี๋ยอย่างร้อนใจพร้อมกับเหล่าทหารนับพันต่างจับจ้องไปยังเส้นขอบฟ้าด้วยความหวังว่าผู้บัญชาการสูงสุดของพวกเขาจะกลับมาอย่างปลอดภัยเมื่อเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามาและภาพของฉูเป่ยเจี๋ยปรากฏขึ้นทุกคนก็เปล่งเสียงไง ชโยด้วยความโล่งใจเมื่อฉูเป่ยเจี๋ยหยุดม้าลงเขากระโดดลงจากหลังม้าโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงสีหน้าของเขาเคร่งเครียดและเต็มไปด้วยความคิดที่ยุ่งเหยิงเขากวาดตามองเหล่าทหารก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอีกสามชั่วยามเตรียมสู้รบคำสั่งของเขาทำให้ทั่วทั้งค่ายทหารเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาในทันทีทุกคนรู้ดีว่าศึกครั้งนี้จะเป็นศึกใหญ่แต่ไม่มีใครลังเลหรือลังเลอย่างไรก็ตามในใจของฉูเป่ยเจี๋ยศึกครั้งนี้มิใช่เรื่องง่ายเลยเพราะเบื้องหลังแนวป้องกันของแคว้นเหลียงมีไป๋พิงถิงเป็นผู้บัญชาการเขาไม่สามารถจู่โจมแคว้นเหล นิยงอย่างตรงไปตรงมาได้ เพราะนั่นหมายถึงการต้องเผชิญหน้ากับสติปัญญาและกลยุทธ์ของนางโดยตรงแต่ในขณะเดียวกันการโจมตีครั้งนี้กลับเป็นสิ่งที่เขาลังเลที่สุดในชีวิตไป๋พิงถิงยังคงใช้ความคิดอย่างหนักเพื่อหาหนทางรับมือกับฉูเป่ยเจี๋ย นางรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงอาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ใหญ่หลวงสำหรับแคว้นเหลียง นางจึงตัดสินใจใช้กลยุทธ์เชิงรุกด้วยการวางยาพิษลงในแหล่งน้ำหวังจะลดกำลังทหารของแคว้นจิ้นโดยไม่ต้องเสียแรงรบมากเกินไปแต่สิ่งที่ไป๋พิงถิงไม่รู้คือฉูเป่ยเจี๋ยจับตามองทุกการเคลื่อนไหวของนางอยู่ตลอด เขารู้ดีว่านางต้องวางแผนรับมือเขาแน่นอนและเมื่อข่าวเรื่องแหล่งน้ำถูกปนเปื้อนมาถึงเขาจึงออกคำสั่งให้กองทัพของตนห้ามดื่มน้ำจากแม่น้ำโดยเด็ดขาดแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีกำลังทหารมหาศาลแต่ไม่มีใครต้องการให้การต่อสู้ครั้งนี้นำไปสู่ความสูญเสียโดยไม่จำเป็นฉูเป่ยเจี๋ยจึงตัดสินใจใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปแทนที่จะโจมตีตรงๆเขาเลือกที่จะปีนเขาขึ้นไปยังจุดยุทธศาสตร์ที่สูงกว่าเขารู้ดีว่าแม่น้ำถูกวางยาไว้ ดังนั้นเส้นทางขึ้นสู่อดเขาจึงเป็นทางเลือกเดียวที่เขามีและหากเขาสามารถหาน้ำสะอาดให้กองทัพของตนได้ก็จะสามารถฟื้นฟูขวัญกำลังใจของทหารและพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายเหนือกว่าเมื่อไปถึงยอดเขาชูเป่ยเจี๋ยพบกับแม่น้ำสายใหญ่ที่ยังคงใสอาดอยู่ที่สำคัญกว่านั้นพื้นที่บริเวณนี้กลับเป็นกองบัญชาการของไป๋พิงถิงเองเขาหยุดยืนมองลำน้ำที่ไหลเอื่อยเบื้องหน้าสายตาคมกริบของเขาฉายแววครุ่นคิดนี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขาในการพลิกเกมให้กลับมาเป็นฝ่ายรุกอีกครั้ง